ครับวันนี้นำพาพระนางพญาครับ
ลูกอยู่ในท้อง
กวดนางพญานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เทวดาครับดูมือนะครับ จุดสังเกตง่ายๆครับนะ
ฉันตายตามลงมามันก็มีความผิดเหมือนกันนะคะท่าน
เสียนครับ นะมีเหมือน หมวกกันน็อกอะครับนะสวย นะ หลักสังกติลงนี่ครับพาไปนี่ครับลงมานี่ครับเป๊ะครับ แขนจะหักศอกลงมาอย่างนี้ครับปึ๊บพาดลงมานี่ครับ สำคัญที่สุดคือจุดนี้ครับมือต้องเรียวชนขอบพอดีครับนะครับ ล้อมเอวครับต้องบอกล้อมเอวนะ แขนตรงครับ นี่ครับที่พิมพ์เทวดานะครับ ไปดูเนื้อมวลสารครับเห็นไหมครับรอยเก่ารอยพุ้นครับ ข้างหลังเนี่ย จะมีรอยมือครับเขาเรียกรอยมือขยิบนี่ครับพระรุ่นเก่า ว่าคนเก่าเล่นกันแบบนี้ครับนะครับหลักๆนะราคาพระแท้ต้องมีครับสี่ห้าแสนต้องมีอยู่แล้วครับ นะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้เขาเรียกเป็นรุ่นเก่าราคาแพง นะครับนี่เลอะดินน้ำมันนิดนึง ดูเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับแม่มาขาวเลยนะครับ สวยงามครับตามแบบฉบับ ของพระนางพญาต้องงดงามนะครับองค์นี้จะพิมพ์พิมพ์เล็กนิดนึงนะครับก็ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากกำลังสวยครับ ราคามีครับ หลักแสนครับ